ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือกันนะครับผม โดยได้รับข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับ โดยทางศูนย์ได้แยกการพยากรณ์อากาศออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และก็ได้แยกออกเป็นรายจังหวัดทั้ง สิบห้า จังหวัดนะครับผมสำหรับการสภาพอากาศของทางภาคเหนือวันนี้คือวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จะเป็นลักษณะอย่างไรกัน เรามาติดตามกันได้เลยนะครับผม โดยลักษณะอากาศทั่วไปพบว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งทางด้านทิศตะวันตกของภาคนะครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือตอนบนนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปางนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัด ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย และจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาดูการวัดปริมาณน้ำฝนของภาคเหนือเมื่อวานนี้กันครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคือวันที่ สี่ นะครับ โดยปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ แปดสิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ส่วนที่อื่นของภาคเหนือ นั้นก็มีฝนตก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ เมื่อวานนี้ ซึ่งมวลน้ำ มวลน้ำปิงก็เริ่มโอล้น เออล้นขึ้นมาท่วมเมืองเชียงใหม่อีกแล้วนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับชาวเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตลอดรวมมาจนถึงจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชรแล้วนะครับผม น้ำมันจะต้องลงมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าเป็นฤดูน้ำหลากแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของ สิบห้า จังหวัด ทางภาคเหนือกันนะครับผม โดยวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัด พิจิตรนะครับ ทินประทินประสูติพระเจ้าเสือ แข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลิน บึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าคอย ข้าวเจ้าอร่อย ลือเรื่อง ตำนานเมือง สารวันนะครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับ เป็นรายวันสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันเลยครับผม วันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม โดยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ขุนยวม แม่ลาน้อย ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอปางมะพร้า อำเภอปาย อำเภอแม่เสลียง และอำเภอสบเมยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดของจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดเชียงราย วันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมครับผม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอเมืองเชียงราย เวียงชัย แม่ลาว อำเภอพาน และอำเภอป่าแดดครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ เช่นอำเภอแม่สรวย เวียงป่าเป้า อำเภอเทิง อำเภอ เวียงแก่น อำเภอเชียงของ อำเภอดอยหลวง เวียงเชียงรุ้ง อำเภอพญาเมงราย อำเภอขุนตาล อำเภอแม่จัน อำเภอแม่ อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอเชียงแสน และอำเภอแม่สายเป็นต้นนะครับ อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ สามสิบ ครับผม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ครับผม เสาร์ที่ ห้า ตุลาคม เชียงใหม่วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับ โดยคาดการณ์ว่าอำเภอที่มีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอพร้าว ดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอกัญญาณีวัฒนา สะเมิง แม่แจ่ม แม่วาง อำเภอสันป่าตอง อำเภอดอยหล่อ อำเภอจอมทอง อำเภออมก๋อยนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า อำเภอแม่ริม อำเภอสันทราย อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอหางดง อำเภอสารภี อำเภอสันกำแพงนะครับ รวมไปถึงอำเภอแม่แตง อำเภอเวียงแหง เชียงดาว อำเภอชัยปราการ อำเภอฝาง และอำเภอแม่อายเป็นต้นครับผม ส่วนอุณหภูมินั้นเชียงใหม่วันนี้คาดว่าสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดลำพูนกันครับผม ลำพูนวันนี้พยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะเจ้า อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ต่ำสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอเวียงหนอง เวียงหนองส่องนะครับ อำเภอป่าโฮก อำเภอบ้านโฮ่ง ทุ่งหัวช้าง และอำเภอลี้นะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอบ้านธิ เมืองลำพูน อำเภอเมืองลำพูนนะครับ แม่ทา และอำเภอป่าซางครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางครับ เมืองรถม้า เสาร์ที่ ห้า ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอเมืองปาน อำเภอเกาะคา เสริมงาม แม่ทะ สบปราบ อำเภอเถิง และอำเภอแม่พริกนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับ สำหรับจังหวัดลำปาง เช่นอำเภอวังเหนือ แจ้ห่ม อำเภองาว อำเภอแม่เมาะ อำเภอเมืองลำปาง และอำเภอห้างฉัตรนะครับ อุณหภูมิสูงสุดก็ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับ เสาร์ที่ ห้า ตุลาคม มีคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอเด่นชัย อำเภอวังชิ้น ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับ เช่นอำเภอสอง อำเภอร้องกวาง อำเภอหนองม่วงไข่ อำเภอเมืองแพร่ สูงเม่น และอำเภอลองครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผม วันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม จังหวัดน่านวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเชียงกลาง อำเภอทุ่งช้าง สองแคว และอำเภอท่าวังผานะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอปัว บ่อเกลือ สันติสุข แม่จริม อำเภอภูเพียง อำเภอเมืองน่าน อำเภอบ้านหลวง เวียงสา นาน้อย นาหมื่น เป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดพะเยากันครับผม วันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอภูซาง เชียงคำ อำเภอจุน อำเภอภูกามยาวและอำเภอแม่ใจนะครับผมส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอเมืองพะเยาอำเภอดอกคำใต้อำเภอปงและอำเภอเชียงม่วนครับอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบเอ็ดต่ำสุดที่ยี่สิบสามองศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผมเสาร์ที่ห้าตุลาคม จังหวัดตากวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่ท่าสองยางสามเงาอำเภอบ้านตากอำเภอเมืองตากและอำเภอวังเจ้า นะครับส่วนอำเภอ ส่วนอำเภอแม่ละมาดอำเภอแม่สอดพบพระและอุ้มผางคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับวันนี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบเอ็ดต่ำสุดที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผมเสาร์ที่ห้าตุลาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวาน อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอหล่มเก่าหล่มสักน้ำหนาวและอำเภอเขาค้อนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์วังโป่งชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบสามต่ำสุดที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสนะครับ เรามาตามการ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรเมืองกล้วยไข่ครับผมเสาร์ที่ห้าตุลาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่โกสัมพีนครอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอคลองลานนะครับส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยเช่นอำเภอพานกระต่ายลานกระบือทรายงามทรายทองวัฒนาบึงสามัคคีคลองขุงชานุวรลักษบุรีและอำเภอปางศิลาทองนะครับผม ส่วนอุณหภูมินั้นคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบสองต่ำสุดที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรครับผมเมืองสารวัน วันนี้วันเสาร์ที่ห้าตุลาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับผม พิจิตรวันนี้ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับไล่มาตั้งแต่อำเภอวชิรบารมีสามงามอำเภอเมืองพิจิตรสากเหล็กโพ วังทรายพูน โพประทับช้างอำเภอบึงนารางตะพานหินทับค้อโพทะเลบางบุญนาคและดงเจริญเป็นต้นครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบสามต่ำสุดที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผมเสาร์ที่ห้าตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้ เช่นอำเภอบ้านโคก ฟากท่า ท่าปลา น้ำปาด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ลับแล ตรอน บึง ทองแสนขัน และอำเภอพิชัยเป็นต้นครับ มีฝนตกเล็กน้อยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผม เสาร์ที่ ห้า ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางของสุโขทัยวันนี้ได้แก่ศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยม และอำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอคีรีมาศ กงไกรลาศ อำเภอเมืองสุโขทัย ศรีสำโรง สวรรคโลก อำเภอศรีนครนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผม วันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม พิษณุโลกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอวังทองและอำเภอเนินมะปรางนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย เช่นอำเภอชาติการ นครไทย อำเภอวัดโบสถ์ อำเภอพรหมพิราม บึงละกำ อำเภอบางละกำ อำเภอเมืองพิษณุโลก และอำเภอบึงบางกระทุ่มนะครับผม ส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ โดยสรุปภาพรวมของทางภาคเหนือวันนี้ก็มีฝนน้อยลงนะครับผม อุณหภูมิก็ต่ำลงเล็กน้อยครับ ลดลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องแถวทางจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เรื่อยลงมาจนถึงจังหวัดแพร่ อุตร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตรนะครับ เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผม ขอให้ติดตามข่าวสารของหน่วยงานราชการครับ เนื่องจากมีน้ำไหลหลากลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่จังหวัดเชียงใหม่ช่วงนี้กำลังท่วมหนักอยู่ครับผม พ่อแม่พี่น้องช่วยส่งกำลังใจไปให้ชาวเชียงใหม่ ช่วยชาวจังหวัดในตัวจังหวัดเชียงใหม่กันด้วยนะครับผม เชียงใหม่ลำพูนค่อนข้างลำบากครับช่วงนี้ สำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วงเฉพาะทางภาคเหนือก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับ วันนี้วันเสาร์ห้าครับผม สวัสดีครับผม